ได้ศึกษาบ้างไหมเขาสร้างวัด สร้างวัตถุมงคลเพื่อเอาไปบำรุงวัดซ่อมวัดแล้วจะไปบำรุงวัดสร้างวัดเพื่ออะไร แล้วทำไมไม่ทำให้มันถูกต้องทำไมต้องไปทำผิดไปขโมยเงินชาวบ้านมา แล้วเอามาสร้างวัดแล้วบอกว่าชอบทำ ไปขโมยเงินคนรวยเพื่อเอามาช่วยคนจนแล้วบอกว่าชอบทำอย่างนั้นเหรอ ฟังดูดิมันเข้ากันได้หรือเปล่าพระพุทธเจ้าสั่งห้ามพระทำ มึงจะมาเถียงพระพุทธเจ้าทำไมล่ะ ศาสนานี้เป็นศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามึงเป็นใคร สาวกมีหน้าที่ทำตามคำสอนพระพุทธเจ้า จะไปทำวัตถุให้มันผิดที่ผิดทางทำไมมันดึงคนออกจากความเชื่อที่ถูกต้องไปอยู่ความเชื่อที่ผิดอีปลุกเสกเลขยันต์เนี่ย พวกมึงก็อ้างกันแต่ว่าอะไรสร้างวัดแล้วมึงจะสร้างทำหาอะไร ถ้าจะได้เงินมาแบบผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ แล้วเอามาสร้างวัดไม่ต้องสร้างดีกว่าเพราะมันจะนำไปสู่ความผิดทั้งหมดวัดนั้นก็ผิดไปด้วย ไม่ต้องสร้างเลิกสร้าง มีแต่กิเลสเท่านั้นวัดก็เป็นกิเลสตัณหาศาลาวิหารก็เป็นกิเลสตัณหา มีแต่ความเป็นมูดเป็นคูดถ้าขายของได้เหรอ ขายไม่ได้แล้วทำไมทำอ่ะ อย่ามาอ้างว่าสร้างวัดตีกระบาลก็ให้เนี่ยอ้างว่าสร้างวัดมึงไม่ต้องสร้าง ไปอยู่ตามป่าตามเขาก็ได้นี่ ที่ไหนก็อยู่ได้ แค่ทำตามคำสอนพระพุทธเจ้ายังทำไม่ได้ ยังมีหน้ามาแถไถ ถ้าไม่มีปัญญาจะสร้างวัดก็ไม่ต้องมาบวชหรอกสึกไปเถอะ มาบวชแล้วปัญญาซามลง มาบวชแล้วมาคิดเองเองไม่ปฏิบัติตามคำสอนของพระศาสดาตัวเองแท้ๆยังไม่ปฏิบัติตาม มึงออกไปเถอะ อย่ามาอยู่เลยบวชแล้วเป็น กาลากินีแต่ศาสนา มาทำลายพระศาสนามาทำลายความเห็นถูกต้อง อ้างกันเก่งอ้างกันแต่สร้างวัดสร้างวัด ขโมยเงินยังไงเขาบริจาคเงินตามศรัทธาไม่ได้บังคับ คำว่าขโมยแปลว่า มึงบริจาคตามศรัทธาเหรอมึงไปดูที่เหรียญตามวัดราคาเท่าไหร่มึงไปดู มึงไปมุดหัวอยู่หลุมไหนมา มึงไปดูที่เขาซื้อขายกันราคากี่บาท มีเหรอทำตามกำลังศรัทธาน่ะ รุ่นโคตรรวยน่ะกี่บาท 9,999 รุ่นรวยน้อยหน่อย มึงก็ไปเอาฟรีเอาไปเขาโยนให้เอาฟรีอันนี้รวยน้อยนะมึงอยากรวยมากเศรษฐีใหญ่เจ้าสัวใหญ่จ่ายตังค์ ไหน มึงอย่ามาปัญญาอ่อนที่นี่ไปปัญญาอ่อนที่อื่น ถ้ามึงจะมาตู่คำพระศาสดาด้วยคำไม่จริงออกไปอย่ามาอยู่ มีความเห็นผิดและยังไม่โงหัวขึ้นมาดูอีกว่าตัวเองมีความเป็นกิเลสตัณหาในใจขนาดไหน สนับสนุนในสิ่งที่ควรสนับสนุนไม่ใช่ไปสนับสนุนในของที่เป็นเดน เป็นกิเลสตัณหา เป็นความเลวความชั่วในธรรมวินัยนี้ อยากจะโอ้จะอวดความรู้ตัวเองนะออกไปเดี๋ยวออกไปที่อื่นไปโอ้ไปอวดในครอบครัวตัวมึงนู่นไม่ต้องมาโอ้อวดชาวบ้านให้เขารับรู้ เอาความเป็นมูดเป็นคูดเอาความกิเลสตัณหามาประจานตนเองออกไปเลยนะไสหัวออกไปอย่ามาอยู่ เรื่องง่ายๆแค่นี้ยังไม่เข้าใจ มันขวางต่อธรรมขนาดนั้นมึงไม่เข้าใจเลยเหรอ ทุกวันนี้มันซื้อเหรียญกันไปซื้อเครื่องรางของขลังกันมึงดูสิมันมีใครบ้างที่เข้าใจธรรมะ มันมีวัดไหนบ้างสอนอริยสัจสี่ที่ขายเหรียญเนี่ย แล้วมาดูในการขายแต่ละอย่างขายท้าวเวสสุวรรณขายนางกวักอย่างเงี้ยขายพญานาคอย่างเงี้ย นั่นมันไปทำวินัยตัวไหนมันเป็นคำสอนตัวไหนมันเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพานตัวไหน มึงตอบมาสิ ถ้าสร้างวัดไปแล้วไม่สอนอริยสัจสี่มึงจะสร้างทำไม ถ้ามึงสร้างวัดแล้วไม่ปฏิบัติตามคำสอนของพระศาสดามึงจะสร้างทำไม ถ้ามึงสร้างวัดแล้วไม่เป็นสถานที่อันวิเวกหลีกเร้นไม่เป็นสถานที่ในการอบรมบ่มนิสัยของคนให้รู้จักรู้แจ้งเห็นจริงในสัจจะความจริงของโลกในอริยสัจสี่มึงจะสร้างทำไม การสร้างวัดวาอารามในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าคือการสร้างเพื่ออะไรเพื่อให้พระภิกษุได้มาอยู่รวมกันในอาวาสนั้นเพื่อประพฤติปฏิบัติตามสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติเดินจงกรมนั่งสมาธิศึกษาปริยัติคือคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วลงมือปฏิบัติปฏิบัติตามอะไรตามคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วอะไรได้ปฏิเวทคือผลจากการปฏิบัติ แล้วมึงสร้างวัดกันไปทำอะไรทุกวันเนี่ย สร้างเข้าไปทำเทคทำบาร์เหรอ สร้างแล้วเอาหมอลำเข้าไปเหรอ สร้างเอาเวทีเอาหมอลำเข้าไปเต้นเย้ยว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 แล้วจัดเงินเอาเงินเข้าวัดอย่างนั้นเหรอ มันเป็นคำสอนเหรอ กูเห็นมีแต่กิเลส มีแต่การทำลายศาสนากูไม่เห็นมีอะไรเจริญ วัดเจริญเจริญที่ใจพระเจริญที่ศีลของพระในวัดไม่ใช่วัดเจริญเพราะวิหารศาลาลงธรรมมากมายมหาศาลใหญ่โต ไม่ใช่เจวีไม่ใช่เจดีย์สูงเสียดฟ้าแล้วบอกว่าเจริญ วัดจะใหญ่โตขนาดไหนก็ตามแต่พระไม่มีศีลนั่นไม่ใช่วัด นั่นมันเป็นสถานเริงรมย์เป็นสถานบำบัดความใคร่ของพระสถานนั้นเป็นมูดเป็นคูถเป็นสถานรวมของกิเลสตัณหา แต่วัดที่ยากจนวัดที่ไม่มีแม้แต่กุฏิวิหารแต่อยู่ตามโคนไม้ ฝาผนังไม่มีมีแต่หลังคากับพื้นมึงไปดูวัดป่าโน่นแต่พระมีศีลมีธรรมปฏิบัติตามปฏิโมกข์ที่พระพุทธเจ้าบัญญัตินั่นสิเจริญ ความเจริญของศาสนาคือเจริญในอริยวินัย เจริญโดยธรรมโดยวินัยโดยศีลโดยพรตนี่เรียกว่าเจริญ มึงเอามาทำอะไรช่อฟ้าเบลกาหางหงส์วิหารโรงธรรมใหญ่โตมโหฬารสร้างกันทีเป็นร้อยล้านพันล้านมึงสร้างมาทำหาอะไร มีประโยชน์อะไร ทำให้คนเข้าถึงพระธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าได้ยังไง ไม่เห็นมี วัดป่าวัดเขามึงไปดูเขาไม่ต้องทำเหรียญสร้างอะไรกัน ทำไมเขาถึงสอนอริยสัจสี่คนเข้าถึงธรรมได้ มึงอยากจะเอาความรู้ชั่วๆของมึงไปสอนที่ไหนไปสอนที่อย่ามาสอนที่นี่ อย่ามาแพร่มที่นี่กูไม่บล็อกบุญก็บุญแค่ไหนแล้วออกไปซะนะอย่ามาอยู่ให้เป็นกิเลสตัณหา กูไม่เคยบล็อกมึงเลยแม้แต่ครั้งเดียวก็ไม่เคย ตักเตือนไปก็หลายครั้งไม่รู้จะตักเตือนยังไงก็ยังมีความเลวความชั่วมาโอ้อวดให้เห็น ยังเอากิเลสมาโอ้อวดมาโชว์ให้เห็นอยู่เป็นประจำ นี่จะเป็นการเตือนครั้งสุดท้าย ถ้ามึงยังเข้าใจไม่ได้ออกไปหาที่อื่นอย่ามาฟังที่นี่ ไปฟังที่อื่น เพราะมันเตือนกันไม่ได้ถ้าเตือนไม่ได้มึงจะมาทนฟังอยู่ทำไมจะมานั่งอยู่ทำไมในเมื่อกูเตือนมึงไม่ได้ ถ้ามันเป็นครูเป็นอาจารย์ไม่ได้ตำหนิติติงก็ตามทำไม่ได้เพราะมึงไม่ยอมเปลี่ยนความเห็นผิดเชิญเดินออกไปไกลๆ เพราะมึงเหนือกว่าพระพุทธเจ้าไงมึงเหนือกว่าคำสอนพระพุทธเจ้ามึงเหนือกว่าธรรมวินัยของพระพุทธเจ้ากูสอนมึงไม่ได้หรอก เกินปัญญาที่กูจะสอนมึงได้ ออกไปซะไปเรียนที่อื่น ไปฟังที่อื่นปกป้องของเลวของชั่วเนี่ยปกป้องเก่ง แต่ธรรมวินัยของตถาคตที่เป็นธรรมของพระองค์จริงๆเป็นสัจจะความจริงของโลกมึงกลับไม่ปกป้องไม่ปกป้อง นี่มึงเรียกว่าเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าตรงไหน ของเป็นมูดเป็นคูดของเป็นกิเลสตัณหามึงเอาชีวิตเข้าแลกปกป้อง แต่ของเป็นอาจเป็นธรรมเป็นของที่เป็นคำสอนแท้ๆของตถาคต มึงกลับถีบออก มันใช้ได้เหรอ อดทนต่อกิเลสตัณหาตัวเองอยู่ได้ยังไง ไม่ชำระละล้างออกไปในความเห็นผิดมิจฉาทิฏฐิเต็มหัวกระบาลไปหมด กระโถนกูช่วยมึงไม่ได้หรอกกระโถนกูจะเคาะมึงพันครั้งร้อยครั้งกูก็ไม่สามารถเอาความ เป็นมูดเป็นคูดออกจากกระบาลมึงได้หรอกออกไปที่อื่นเถอะ เกินเยียวยา